จากที่พิจารณาค่ะในร่างงบประมาณปี 68 ประกอบนะคะกับวิสัยทัศน์ของฝ่ายบริหารในปีนี้ ดิฉันก็คลายความกังวลไปได้ค่ะเพราะได้เห็นโครงการต่างๆ ในร่างงบประมาณที่คาดว่าจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ ดิฉันได้ติดตามค่ะนโยบายในงาน Thailand Vision Ignite นะคะที่รัฐบาลจะผลักดันให้ไทยเป็น Tourism Hub ผลักดันให้ไทยมีรายได้ค่ะจากการท่องเที่ยว 3.5 ล้านล้านบาทใน 4 ปีด้วยยุทธศาสตร์ 4 ด้าน ตรงนี้เนี่ยกลยุทธ์เป็นกลยุทธ์ที่สามารถช่วยพัฒนาภาคการท่องเที่ยวได้ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ 1 เป็นการยกระดับประสบการณ์การท่องเที่ยวทุกมิติ โครงการ Five Must Do in Thailand นะคะไม่ว่าจะเป็น Must Beach Must Eat Must See Must Buy Must See โดยทั้ง 5 keyword นี้ค่ะจะเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับนักท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการเสริมความแข็งแกร่งของผลิตภัณฑ์ชุมชนของไทยค่ะ กลยุทธ์ที่ 2 ค่ะกับการกระจายตัวการท่องเที่ยวนะคะจากเมืองหลักสู่เมืองน่าเที่ยวค่ะ ซึ่งเป็นการกระจายรายได้เข้าสู่เมืองน่าเที่ยวทั้ง 55 จังหวัดค่ะ กลยุทธ์ที่ 3 นะคะ กระตุ้นการใช้จ่ายและให้ความสำคัญค่ะกับการท่องเที่ยวมูลค่าสูง ส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะที่เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ เพิ่มคุณค่าด้วยการสร้างมูลค่าให้กับการท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิตของไทย 4 ค่ะ วางรากฐานพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ที่เชื่อมโยงเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยวค่ะ เพื่อให้เกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น โดยบูรณาการแผนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเชิงพื้นที่ อย่างเช่นนะคะ โครงการที่ดิฉันสนใจมากคือการปรับปรุงและพัฒนาเพื่อยกระดับสนามบินเพชรหัวหินค่ะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะคะที่สะท้อนวิสัยทัศน์ของท่านนายกค่ะ ที่ทั้งใส่เงินและใส่ใจค่ะ ที่ผ่านมาค่ะ การที่นักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาในเมืองใหญ่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบค่ะทำให้เงินเข้ามากระจุกอยู่ที่เมืองหลักเพียงอย่างเดียว แต่ท่านนายกเศรษฐาค่ะมีวิสัยทัศน์ที่จะนำเงินกระจายไปยังเมืองอื่น ๆ ด้วย เพื่อให้ทุกพื้นที่ได้รับประโยชน์ค่ะ เพราะเมื่อมีนักท่องเที่ยวก็มีเงิน เมื่อมีเงินก็มีงาน และเมื่อมีงานก็มีอนาคตค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ทุกๆท่านก็น่าจะเห็นพ้องต้องกันนะคะ และต้องการให้เกิดขึ้นในทุกๆเมืองของประเทศไทย เพราะการท่องเที่ยวค่ะจะไม่เพียงแค่ช่วยเศรษฐกิจของเมืองใหญ่เท่านั้น แต่จะช่วยให้เมืองเล็กๆ ทั่วประเทศเติบโตและพัฒนาไปพร้อม ๆ กันค่ะ และจากร่างพรบงบประมาณรายจ่ายนะคะดิฉันได้พบโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการต่อยอดนะคะ จากการท่องเที่ยวในเมืองหลักสู่เมืองน่าเที่ยว โดยโครงการนี้ค่ะก็เป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายโดยการชูอัตลักษณ์เอกลักษณ์ประจำถิ่นค่ะ ในหลากหลายมิติ ตั้งแต่ด้านศาสนาความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีและอาหาร ด้วยงบประมาณ 1,035 ล้านบาทค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างการท่องเที่ยวเชิงอารยธรรมล้านนาค่ะ ในจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปาง เส้นทางมรดกโลกค่ะ ในจังหวัดสุโขทัยกำแพงเพชรนครราชสีมา หรือเส้นทางสำหรับนักท่องเที่ยวสายมูนะคะ ตามรอยศรัทธาพญานาคในจังหวัดนครพนม สกลนครบึงกาฬภาคใต้ท่องเที่ยวอันดามันนะคะ ในเมืองตรังเมืองสตูล หรือเยือนเสน่ห์แห่งพหุวัฒนธรรมนะคะ ในใต้สุดของประเทศไทย ในปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ โครงการนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยกระจายรายได้ให้กับเมืองต่างๆค่ะ แต่ยังส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ด้วย และในร่างพรบนะคะดิฉันยังพบค่ะการบูรณาการนะคะร่วมกับ 8 กระทรวง 19 หน่วยงานและ 3 รัฐวิสาหกิจค่ะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนนะคะในพื้นที่ห่างไกล และขยายรายได้จากการท่องเที่ยวของไทยให้เติบโตค่ะ โดยเน้นที่เมืองน่าเที่ยวนะคะ ด้วยงบประมาณ 8,152 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ในโครงการเชื่อมโยงทางภูมิภาค ส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างประเทศไทยนะคะ แล้วก็ประเทศในกลุ่มอาเซียน โดยให้ไทยค่ะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวนำร่องให้บริการรถไฟระหว่างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์อุดรธานีหนองคายไปจนถึงเวียงจันทร์ค่ะ จะเห็นได้ว่ารัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทั้งระบบ สิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้คือการที่รัฐบาลค่ะ จัดสรรงบประมาณลงไปยังพี่น้องประชาชน เพื่อที่จะให้ประเทศของเราได้เดินหน้าต่อไป